นี่คือช่วง Facebook LIVE นะฮะของรายการตีสิบเดย์ในช่วงล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะในช่วงที่ผ่านมานี้เราคุยกับเรื่องราวที่น่าสนใจชีวิตดังนิยายจริงๆนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมา recap ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่แน่ๆก็คือท่านที่เพิ่งจะเปิดเจอ ช่วงนี้ของเรากดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตาม ในรายการของเราในช่วงไลฟ์แบบนี้นะฮะท่านจะได้ฟังเรื่องราวที่ เหลือเชื่ออย่างเช่นเรื่องนี้เราคุยกับนายแพทย์พบสุขตันสุหัสกับคุณพ่อสมวาสนาคุณพ่อสมนามสกุลวาสนาไปอยู่กับหมอปลาหลายปีที่ผ่านมาโดยที่มีโรคทางสมองแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วท่านเป็นอดีตสส ของประเทศไทยถึง6สมัยด้วยกันนะครับแล้วคุณกันจอมพลังก็ ทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกัน33ปีจนกระทั่งคุณหมออายุทุกวันนี้38แล้วนะฮะก็คือตั้งแต่5ขวบไม่ได้เจอกันเราคุยกันหลากหลายเรื่องด้วยกันมีอะไรยังไงบ้างเราไปรีแคปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญครับ พบอดีตสสกลายเป็นคนเร่ร่อนไร้ลูกหลานมาเยี่ยมอาศัยอยู่บ้านหมอปลา คุณหมอลูกอดีตสสเร่ร่อนมาตามสัญญาพบหน้าพ่อครั้งแรกในรอบ33ปี คุณพ่อไปอยู่กับหมอปลาได้ยังไงครับหมอปลาครับ
คือวันนั้นน่ะกันจอมพลังอ่ะจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้านทีนี้น้องก็มีการไลฟ์ผมบอกว่ากันคนเนี้ยอดีตสสนะกันก็เลยไปคุยกับแกทีแรกกันแกไม่เชื่อว่าเขาเป็นสสเขาก็เลยโชว์บัตรนั่นคือจุดเริ่มต้น
คุณหมอทราบเรื่องคุณพ่อครั้งแรกฟังแล้วเฮ้ยรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยมันเป็นเราตอนนั้น
ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีไม่ได้ผูกพัน นะครับก็ต้องยอมรับตามนั้นเพราะว่า30กว่าปี
เหมือนว่าคุณหมอเริ่มทำการบ้านเกี่ยวกับโรคของคุณพ่อเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมก็ลองวิเคราะห์ดูเท่าที่จะพอวิเคราะห์ได้จากข้อมูลทางไลฟ์ก็เลยคิดว่า มันก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ถูกกำหนดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ทำให้ผม อยากที่จะดูแลท่าน
และทั้งหมดนั้นก็คือที่เราคุยกันนะฮะเริ่มต้นมาจากหมอปลาเลยนะครับซึ่งทุกวันนี้หมอปลาอุปการะบุคคลมากมายที่บอกไว้ตอนนี้ก็คือ
200 กว่า
200กว่านี้รวมที่บอกว่าไปไปมาด้วย
คืออยู่ด้วยกันอะ200 กว่าชีวิต
เอาตังที่ไหนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาค่าน้ำค่าไฟกับบุคคล200 กว่าคน
ผมก็ต้องทำเองเงินเปิดบัญชีรับบริจาคผมไม่เอาเด็ดขาด แต่ผมอะตัวผมเองอะผมตื่นตี 5ผมเล่าส่วนตัวให้ฟังนิดหนึ่งผมตื่นตี 5ทำไมผมต้องตื่นตี 5 ผมต้องไปปลูกผักผมต้องบอกลูกน้องว่าเฮ้ยวันนี้ต้อง ทำยังไง
อ๋อเหรอครับ
เพราะที่บ้านผมเนี่ยอย่างมะละกออย่างแฟงเรียกว่าแฟงเนี่ย
อืม
เราจะปลูก ทิ้งไว้ได้เลยส่วนฟักทองเฮียนัทแกจะเอามาให้ตลอดเพราะเอามาให้คนป่วยกินเราต้องปลูกเองฮะ ผมจะไม่แบมือแบเท้างอมืองอเท้าไปขอเขา
เดี๋ยวสิ มันวันหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ข้าวกี่กิโล กี่กระสอบมากกว่าไม่ใช่กี่กิโล
มันเอาแน่ไม่ได้
เหรอครับ
มันเอาแน่ไม่ได้
เฉลี่ยโดยประมาณ
ผมไม่พูดถ้าพูดไปเหมือนว่าผมมาต้องการได้
โอเคเนี่ยพอไม่พูดเราก็เลยไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่า
คื อบางอย่างผมไม่อยากให้ทุกคนรู้พอรู้ปั๊บเนี่ยมันเหมือนสิ่งที่เขารู้คนเรามันคิดไม่เหมือนกันเนี่ยมึงไม่เปิดบริจาคอ้าวมึงทำไมมึงต้องพูดอ่ะว่ามึงต้องใช้ข้าวสารมาเท่าไรเท่าไรอ่ะ
อืม โอเค
ผมกลัวคำครหาตรงนี้มาก
อืม
ผมช่วยเหลือคนจริงแต่ผมจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะผมอีโก้สูงมากเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคเพราะเราเห็นหลายที่แล้วมันไม่ใช่
อืม อืม อืม
และการช่วยเหลือคนน่ะ เงินมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนหลายที่เขาโฆษณาว่าวัดเขาหรือสำนักเขาเนี่ยต้องใช้วันละแสนสองแสนผมว่านั้นมันเป็นตัวเลขเวอร์ เพื่อเอาเงินมาบริจาค
กลับมาถึงเรื่องของคุณพ่อกับคุณลูกท่านนี้นะฮะคุณพ่อซึ่งก็ดูแลโดยหมอปลามาตลอด5 ปีที่ผ่านมานะฮะ ส่วนคุณหมอก็เป็นอายุรแพทย์ใช่ไหมเขาเรียก
ครับ ใช่ครับเป็น
อายุรแพทย์ทางด้าน
สมอง
สมอง
และระบบประสาทครับ
เป็นหมอที่ไหนมาบ้างแล้วบ้างไปประจำอยู่ที่ไหนบ้างแล้ว
จริงๆผม อยู่เชียงรายครับตลอด
อืม
ใช่ครับผมก็คือตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ย ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดนะครับก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
อืม
นะครับ
อืม
มาตลอด
มาโดยตลอด
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีคลินิกชื่อฮักษาคลินิก
อ๋อรักษาโอ้ ก็คือแผลงมาจากคำว่ารักษาเป็นภาษาเหนือ
ใช่ครับชื่อ ใช่ครับเป็นภาษาเหนือก็คือเป็นคลินิกสำหรับดูแลนะครับเรื่องโรคระบบประสาทและก็สมอง
อ่าฮะ อืม
นะครับอยู่ที่เชียงราย
อืม
แต่ว่าเราก็จะมีในเครือเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ที่นะครับอยู่ที่เชียงใหม่4ที่ที่เชียงราย1ที่แล้วก็มีที่จันทบุรีอีก1ที่
อืมเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็น expert ทางด้านสมองโดยเฉพาะเลยเราได้คุยในช่วง
ครับผม
ออฟไลน์ก็คือทางช่อง3ที่ผ่านมาว่า พอคุณหมอทราบว่าจะได้พบกับคุณพ่อ ก็ทำการบ้านทันที ในฐานะของการเป็นแพทย์อายุรแพทย์ทางด้านประสาทเนี่ยนะฮะแล้ว รู้เลยว่าจะต้องรักษาคุณพ่อยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะรักษาคุณพ่ออย่างไรคุณพ่อที่มีอาการแบบนี้ซึ่งไม่ทราบว่าอยู่ในระดับไหนในความรู้สึก
อือฮึ
ถ้าแบ่งเป็นสี่ระดับอ่ะเอาแบบทั่วๆไปก็แล้วกัน
คือทั่วๆไปเนี่ย สามระดับ ผมพูดสามระดับแล้วกันน้อยกลางมากของคุณพ่อเนี่ยจะอยู่ในระดับประมาณกลาง
อ่ะ
ถึงระดับมาก
อ๋อค่อนไปทางมาก
ใช่กลางถึงมากแต่ว่ามันจะไม่เท่ากันลดหลั่นกันในแต่ละมิติ นะครับความทรงจำท่านอาจจะไม่ได้สูญเสียมากการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้พร่องมาก
อืม
เพราะว่าโดยภาพรวมก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
นะครับเดินได้อย่างที่ทุกท่านเห็น
อืม
นะครับ กินข้าวไม่มีปัญหา
กินข้าวเองได้ใช่ไหมหมอปลา
ใช่ครับไม่ใช่ถามหมอปลาได้
ทุกอย่างเขาช่วยตัวเองได้ทุกอย่าง
โอ้เข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรต่ออะไร พาตัวเองเข้านอนอะไรต่ออะไร
ทุกอย่างฮะเขาช่วยตัวเองได้ทุกอย่าง
ท่านดูแลตัวเองได้
ได้หมดเลยโอเคนะเพราะว่า
ครับ เขาไม่ดื้อนะ เขาไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเลยอ่าฮะฮะ
แต่เพียงแต่อาจจะสื่อสารกับเขาไม่เข้าใจ
ใช่
คุณพ่อครับ คุณพ่อรู้ไหมว่าตัวเองป่วย
ไม่สบาย
ป่วยก่อนตอนนี้ป่วยไหม
อืม
รู้ไหม รู้ไหม
รู้ไหม
สบาย ไม่สบาย
ไม่สบาย
โอ้
ไม่สบาย
รู้
จริงๆแล้วก็เป็นท่านั่นแล้วก็พูดจาชัดเจนนะฮะ
ชัดเจน
ในฐานะของความเป็นสส ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรต่ออะไร
ใช่ค่อนข้างฉาดฉานทีเดียว
เห็นบอกว่าตอนอยู่บ้านหมอปลานี่
คือถ้าเขาว่างปั๊บอ่ะเขาก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
<laughs> เหรอ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งโกบอยแกเคยมาคุยกับแกแล้วแกพูดถึงลุงบางคนโกบอยรีบลงไลฟ์เลย
อืม
กลัวลุงคนนั้นฟ้อง
โอเคโอเคอย่าลงรายละเอียดโอเคเอาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่
ลุงบางคน
ใช่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีผมมาเป็นฝ่ายค้านตอนนี้
<laughs>
อย่างวันนี้ที่มาอัดรายการเนี่ยให้เขาขึ้นรถเนี่ย เขาบอกว่าเขายอมตายเขาไม่ขึ้นรถ
เหรอ
เขาว่าผมเนี่ยจะเข้าไปทิ้ง
จริง
แล้วคุณหมอเขาส่งยามาเขาไม่ยอมกินเขาว่ามันคือยาพิษ
อืม
แล้วเขาบอกว่าถ้าปาอย่าได้สมบัติเขาเนี่ยอย่าทำแบบนี้อย่าเอาเขามาเรียกค่าไถ่ไม่ดี
อืม <laughs> ก็คือคนที่มีอาการทางจิตประสาท
จิตประสาทหลอนที่ผมพูดไป
ก็คือจะคิดไปเอง
คิด ใช่จะคิดไปเองนะครับหลงผิด นะเอาเรื่องที่ไม่จริงนะครับมาแปลงเหมือนฤาษีแปลงสารไปเป็นอีกแบบ
นะ อืม
แล้วก็พยายาม fix ไอเดีย กับสิ่งที่ตัวเองคิด
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่พอคนอื่นฟังอย่างที่เราฟังกันอาจจะเป็นสิ่งขำขัน
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่แน่นะหมอปลาอาจจะมีสมบัติอยู่เท่าไหร่ก็ได้หมอปลาครับ
เขาไม่มีแล้วครับเพราะผมถามเขาวันนั้นเขาคุยรู้เรื่อง
รู้ได้ยังไงหมอปลา อ่า
พอเมียเขาตายปั๊บ เขาเป็นผู้จัดการมรดก
เนาะ
เขาก็มีการโอนให้กับลูกสาวเขา วันนั้นคือวันสุดท้ายที่เขาได้เจอ และหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนที่ไม่มีใครเอา
เพราะฉะนั้นที่คุณพ่อสมพูดถึงเรื่องสมบัติอะไรต่ออะไรบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้สมบัตินั้นอย่าจับเรียกค่าไถ่อะไรนี่แสดงว่ามีมูล
มันมีมูลเขาต้อง
มีมูล
มีมูลใช่ไหมคุณหมอเ
มีสมบัติเขา
แต่อย่างที่ผมบอกแกอาจจะปะติดปะต่อเรื่องไม่สมบูรณ์ใช่ไหมก็กลายเป็นสตอรี่ใหม่ที่แกสร้าง
พราะ กลายเป็น story ใหม่ขึ้นมา กลายเป็นเรื่อง ที่สร้างขึ้นมาแต่ว่ามีเค้าโครงเดิมอยู่
ใช่มีเค้าโครงเรื่องจริงอยู่ครับ
เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่านิยายอย่างที่ว่า
ก็คือ น่าจะต้องกินยา
อื
นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องเริ่มยาในลักษณะที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบคุณพ่ออายุมาก
อืม อืม 85 แล้วนะฮะอืม
ถูกไหมครับ 80 กว่าใช่ การเริ่มยาในผู้สูงอายุเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับโดสยาหรือการให้ยาในช่วงแรกเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
จากยาที่ท่านจะได้รับ
อืม ยานี้จะเป็นยาที่ บอกว่าปรับสารเคมีในสมอง
ใช่ครับเป็นปรับสารเคมีปรับสารสื่อประสาท นะครับในสมอง
อืม
แล้วก็ช่วยลดภาวะอาการจิตประสาทหลอนที่ท่านกำลังประสบอยู่ ตอนนี้ที่ผมแพลนไว้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัว
2 หรือ 3ตัวที่เรา
ใช่ในเบื้องต้นนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คงอาจจะไม่ต้องใช้ยา หลายตัวมากนะครับอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนในเบื้องต้น
อืม
แต่ปัญหาที่ หนักใจตอนนี้นะฮะก็คือเรื่องของ ความร่วมมือในการกินยา
นี่เลย
อันนี้ก็เป็นปัญหากำกับหลายๆบ้านนะครับที่มีผู้ป่วยโรคสมองโรคจิต
อืม
ประสาทเนี่ยการให้ความร่วมมือในการกินยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
ใช่
ดังนั้นเราต้องใช้กลยุทธ์อะไรบางอย่าง หรือเราต้องใช้เทคนิค อะไรบางอย่างเพื่อ จะใช้คำว่าหลอกล่อก็ได้ในการที่จะให้แกยอม
อืมอืม กุศโลบาย
รับประทานยา
อืม
เพราะถ้าไม่รับประทานยาอาการจะไม่ค่อยดีขึ้นครับการรับประทานยาคือส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนเดียวกันก็คือเรื่องของการ ปรับจูนการปรับทัศนียภาพการพูดคุย
อืม
นะครับการเหมือนแสดงความเห็นอกเห็นใจให้แกได้ทำในสิ่งต่างๆที่แกชอบที่แกรัก
อืมอืม
อันเนี้ยหรือว่าการฟื้นความทรงจำเก่าๆใช่ไหมครับเช่นการให้ดูรูปภาพเก่าๆการให้อ่านหนังสือนะครับเล่นเกมเล่นดนตรีใช้มิว
อืม
อะไรบำบัดต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็จะช่วยเหมือนกับเป็นการสะท้อนความทรงจำ อดีตกาลของแกให้กลับคืนมาได้รวดเร็วขึ้น
อืม
ร่วมด้วยไปกับการรับประทานยาที่ต่อเนื่อง
อืม
ครับ
การ ให้เขาได้ใช้สมอง
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ก็คือถ้ากินยาอย่างเดียวบอกอ่ะเอาพ่อยาไปกิน
อืม
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเป็นผล
อืม
มันจะต้องเหมือนการแบบเหมือนมี interaction กันระหว่างคนกินกับผู้ที่ให้รับประทานด้วย
อืม เพื่อให้
ตรงนี้เพื่อให้เป็นการเหมือนฟื้นตัว
ใช่
ให้สมองได้คิด ให้สมองได้ฝึก
อืม
นะครับ
นี่คือคำพูดของลูกชายที่กำลังจะรักษาคุณพ่อ ที่ไม่ได้เจอกันมาเลยตั้งแต่เขาอายุ5ขวบลูกชายที่กำลังจะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อ แม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงมาแต่บังเอิญเป็นหมอครับและบังเอิญคุณพ่อเป็นโรคเดียวกับความสามารถของคุณหมออยู่ด้วยเคยคิดไหมว่าจะเอาคุณพ่อกลับไปอยู่ด้วยให้อยู่ใกล้มือเราให้อยู่ใกล้ตัวเราเคยคิดไหม
ครับ จริงๆผมคิด มาเรื่อยๆนะครับ
ตั้งแต่มีข่าวมา
ใช่ครับก็คือผมก็มักจะคิด หมายถึงว่าเหมือนมี plan ในหัวอยู่แล้ว
อืม
ก็นึกด้วยความที่ว่าเป็นหมอด้วยนะฮะแล้วก็เราก็คิดว่าโอเคเราเป็นหมอแล้วถ้าสมมติไม่ต้องคิดว่าในฐานะพ่อก็ได้คิดในฐานะของ
อืม
คนไข้คนหนึ่ง
คนไข้คนหนึ่ง
เราจะดูแลเขายังไงให้ดีที่สุดถูกไหมครับหนึ่งเรื่องของความร่วมมือในการรับประทานยาซึ่งตรงนี้ เรา สามารถช่วยเหลือได้ในเบื้องต้นไปก่อน
อืม
นะครับอย่างที่สองก็คือโอเคต้องมีการฝึกสมอง ต้องมีการพูดคุย นะครับมีการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างหรือปฏิสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดที่ท่านชอบที่ท่านรู้จักอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการเสริมสร้าง
อืม
เรื่องของอารมณ์ให้สบายดีขึ้นนะครับอารมณ์ให้สงบขึ้น
อืม
แล้วก็ฝึกสมองให้ความคิดความอ่านความจำเนี่ยกระเตื้องขึ้นเป็นลำดับ
อืม
สถานที่ที่อยู่มีความสำคัญไหมมีความสำคัญ
อืม
สถานที่ที่อยู่เนี่ยมันจะต้องเป็นสถานที่หนึ่งคือเอาผู้ป่วยเป็นที่ตั้ง
อืม
เป็น ที่อยู่แล้วเนี่ยท่าน รู้สึกสบายใจ
อืม
นะครับรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มีสังคม
อืม
เพราะว่าถ้าเอาไปอยู่และโดดเดี่ยวเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้อาการดีขึ้น
บ้านคุณหมอถ้าจะเอาคุณพ่อไปอยู่นี่เป็นยังไง
ก็ต้องโดดเดี่ยวละ
เอา
อาจจะมีครอบครัวผมหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ดี อืมซึ่งมันอาจจะน้อยไป
อาจจะน้อยไปแต่ถามว่าแล้วทำยังไงก็มันก็จะมีสถานเดี๋ยวนี้นะฮะในปัจจุบันน่าจะเคยได้ยินเช่นสถานพยาบาล
เออ อืม
นะครับ nursing home หรือสถานรับเลี้ยงในลักษณะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะมีสังคม
จะไปเลี้ยงคนชรา
มีผู้ดูแล ข้อดีคือไม่ใช่แค่คำว่าผู้ดูแลมันมีเรื่องของสังคมการพูดคุย กับเพื่อนกับฝูงอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้มันจะช่วยทำให้อาการเนี่ยมันดีขึ้นได้ด้วย
อยู่กับหมอปลาที่เพชรบุรีซึ่งก็ไกลกันพอสมควรหมอปลาคิดว่าคุณพ่อเนี่ยควรจะอยู่ที่ไหนมากกว่าในความรู้สึก
ผมมองนั้นมันอยู่ที่ตัวของเขาเอง ต่อให้เขาอยู่คฤหาสน์
นั่นแหละ
แต่
อืม
เขาว่ามันไม่ใช่ที่ของเขา
ใช่
คฤหาสน์ก็คือคฤหาสน์
อ่า
แต่เขาอยู่แบบที่แบบเนี้ย เขามีความสุขผมว่าเขาอยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าทำให้เขามีความสุขมันอยู่ได้หมดแต่ถามว่ามันมีปัญหาไหมถ้าคุณหมอก็อยู่เชียงรายแล้วผมอยู่เพชรบุรีผมว่าไม่มีปัญหาหรอกผมบอกกันว่าตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยผมก็ไม่เคยโทรศัพท์หาคุณหมอนะ
อืม
เดี๋ยวถ้าโทรไปปั๊บก็จะบอกอ้าวพอลูกเขาเป็นหมอแล้วอยากคุยอยากผมเป็นคนที่ไม่เคยโทรหาใครต่อให้คนนั้นเขามีชื่อเสียงหรืออะไรผมไม่เคยโทรแต่ทีเนี้ยเราต้องโทรกันแล้ว
อืม
เพราะว่า เรื่องการกินยาของสสแต่ที่คุณหมอบอกเราต้องมีวิธีการ แต่วันนี้เขาเริ่มเชื่อใจผมเยอะ
อืม
ก่อนที่จะขึ้นรถกับตอนอยู่ในรถคนละอย่างพอขึ้นรถปั๊บพอลงพาเขาไปฉี่ แล้วซื้ออะไรให้เขากิน เขาพูดแปลกแล้วว่า พูดกับเขาดีๆก็ได้จะพาเขาไปไหนเขาทำให้หมดแต่เขาพูดแปลกแล้ว ตอนก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ย
อืม
กูยอมตาย
ไม่ไป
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 เลยบอกว่าไปสภา เลยถึงขึ้นรถแต่ก็บอกว่าเฮ้ยไปสภาก็แต่งชุดนี้ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่
อ๋อ อืม โอ้ชุดพระราชทานได้ชุดนี้ก็สวยอยู่ ได้ได้
คือจุดเริ่มต้นอ่ะผมมองว่าเขาไม่ไว้ใจใคร เขากลัวว่าเขาจะถูกทอดทิ้งเหมือน อดีตที่ผ่านมา
คุณพ่ออยู่กับหมอปลาดีกว่าไหมมีความสุขดีไหม
อยู่กับหมอปลามีความสุขดีไหม
ปลา
อยู่กับเขาอ่ะมีความสุขไหม
สิเนี่ย
happy ไหม
ปลา ไปถามความสุขจะได้คนถูกกักกัน
ฮะ
จะเอาความสุขใส่มาไม่ใช่ความทุกข์
อ้าว
อ้าว ไม่ได้ความทุกข์อ่ะ
<laughs> โปแล้วเอาใหม่
เออ
ไม่ชอบกะชอบไหม
ฮะ
ชอบไหมชอบเขาไหม
ไม่ว่าเคยดังคุยกันจักเทื่อได้ล่ะ
นี่หมอป้านี่หมอป้าหมอป้า
หมอปลานี่
ป้า
คนไหน
ป้านี่
ผมเอง
เนี่ย
ชอบไหม
ก็หัวก็ได้คุยกันนั่งรถมานี่ล่ะ อยากจะถามอะไรแค่ก่อนประเด็น
ต้องเข้าประเด็นเลยหมอ
ถามให้ตอบได้ก็จะตอบ
โอเค โอเค
เอาละเอาละ
คือบางทีอ่ะเขาไม่ชอบแบบมาเจ้ากี้เจ้าการเขา
แต่ถ้าถามแล้วตอบแล้วเป็นโอตภัยก็ของดใช้สิทธิ์
นี่
ปิดไมค์แล้วหนึ่ง
ของงดใช้สิทธิ์
ฉลาด
โอเคไม่มีการยกมือไม่ยกมือเลยไม่ใช้สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเป็นโอตภัยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่พูดดีกว่า
โอ้ต่อไป
พอข่าวอันนี้ขึ้นมาถามถึงคุณแม่บ้าง
ครับ
คุณแม่ ว่าอย่างไรบ้างกรณีที่อ้าวในที่สุดก็ได้มาเจอกับคุณพ่อของเราคุณแม่พูดยังไง
ครับ คุณแม่แกก็ ค่อนข้างเป็นห่วงในตอนแรกนะครับว่า
อืม
เป็นห่วงผมนั่นแหละนะส่วนในส่วนของคุณพ่อเนี่ยแกไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีความไม่พอใจระแคะระคายหรือโกรธเคืองอะไรท่านอยู่แล้วเพราะว่าก็เรียนตามตรงว่ามันก็เป็นเรื่องอดีตเก่าการแล้วใช่นานมากจนลูกโตจนพ่อแม่อายุเยอะขนาดนั้นนะครับ
ผ่านพ้นมานานมาก อืม
ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเป็นห่วงผมห่วงในเรื่องของโอเคจะรับมือยังไงกับเหตุการณ์ต่างๆดรา
อืม
ม่าต่างๆเนี่ย ท่านคิดลูกไหวไหมอะไรในทำนองนั้นซึ่งจริงผมก็เรียนไปแล้วว่าโอเคเราตั้งใจมาด้วยความประสงค์ดี
อืม
ผมคิดว่า มันคงไม่น่าจะมีผล เสีย นะครับหมายถึงว่าคงจะผลดีมันมากกว่าผลเสียอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ถ้าเรามาด้วยใจดีเนี่ยคิดว่าผลลัพธ์มันน่าจะดีแล้วก็ท่านก็เคารพในการตัดสินใจของผมอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ผมก็เรียนให้ท่านทราบตลอดนะครับ
ครับเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะฮะชีวิตนี้มีแต่เรื่องราวที่เราคาดไม่ถึงอย่างที่เราบอกว่าชีวิตจริงดังนิยายจริงๆนี่คือเรื่องราวของสองพ่อลูกที่เกิดขึ้นมาในสังคมนี้เกิดขึ้นจริง เริ่มต้นมาจากบ้านหมอปลาเนี่ยนะครับแล้วก็คุณกันจอมพลัง ทำให้เรื่องราวนี้ให้เราคนในสังคมได้รับรู้ว่าอุ้ยดูสิเรื่องอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้ด้วยจริงๆนะฮะเราจะติดตามเรื่องราวของสองพ่อลูกนี้ไปเรื่อยๆนะฮะตราบใดที่ยังมีข่าวออกมานะครับซึ่งก็เชื่อแน่ว่า คุณพ่อสมวาสนาอดีตสสสมวาสนานี่นะฮะ ก็ห้อมล้อมไปด้วยบุคคลที่มีแต่จิตใจที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นหมอปลาไม่ว่าจะเป็นคุณกันจอมพลังไม่ว่าจะเป็น คุณหมอลูกชายนะฮะคุณหมอพบสุขตันสุหัสเองก็ตามเราเชื่อว่าชีวิตของคุณพ่อคง ไม่เดือดร้อนอะไรมากมาย นอกเหนือจากโรคที่เป็นอยู่ทางด้านสมองเท่านั้นเองขอให้โชคดีนะฮะ
ครับ
ขอให้คุณหมอได้พบแต่สิ่งที่ดีๆที่ได้ ทำเรื่องดีๆแบบนี้นะฮะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อในฐานะที่เป็นหมอตรงนี้ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอให้เจริญต่อไปเรื่อยๆครับคุณหมอพบสุขตันสุหัสและคุณพ่อสมวาสนาและหมอปลาขอบคุณมากครับหมอปลาครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือรายการตีสิบเดย์ในช่วง Facebook Live ของเรานะฮะสำหรับท่านที่อยากจะดูรายการของเราเต็มๆ ก็สามารถที่จะดูได้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปของทุกวันเสาร์นะฮะ พิมพ์เข้าไปที่ช่อง YouTube ของเรานะฮะ 2020 หรือว่า Facebook ของเราก็ได้นะครับจะรีรันให้ดูตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงตอนจบแบบนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดนะฮะพบกันไปคราวหน้าสวัสดีครับ